เปลี่ยนจอ Vivo วาย สิบเจ็ด ง่ายๆ ทำยังไงมาดูกันเลย เคสนี้นะคะ ลูกค้าหน้าจอแตกมาค่ะ แล้วก็ body เบี้ยว ช่างที่ Strawberry Case นะคะทำการเปลี่ยนหน้าจอให้ค่ะ แล้วก็ทำการดัดตัว body ให้ด้วยสำหรับขั้นตอนต่างๆเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ หลังจากที่เอาหน้าจอเดิมออกมาแล้วนะคะ ช่างจะทำความสะอาดรอยกาวเดิม หลังจากนั้นก่อนติดหน้าจอใหม่เข้าไปเนี่ยตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกค่ะ แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในการติดกาวจอเนี่ยเราใช้กาวเฉพาะที่ใช้กับตัวเครื่องมือถือเท่านั้น หลังจากติดกาวจอแล้ว อันนี้เนี่ยใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงกาวถึงจะแห้ง อันนี้เป็นเคล็ดลับจากทางช่างแนะนำมานะคะ เครื่องกลับมาใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะ สวยใสใหม่กิ๊กนะคะ เห็นเราเงียบๆงานซ่อมของเราซ่อมจนตาแตกมากแม่มาดูกันเลย เคสหน้าร้านนะคะ ลูกค้ามาซ่อมรอรับได้เลยวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เครื่องค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Strawberry Case นะคะ